สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า ตอนนี้หนึ่งคอยรถอยู่ที่สถานีรถบัส แต่ว่าหนึ่งยังไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ หนึ่งพามาดูต้นดอกแคที่อยู่ตรงข้ามสถานีรถบัสก่อน ก็ดอกเขากำลังเริ่มบานนะคะ แล้วก็น่าเก็บมากๆ แต่ว่ากำลังจะไปทำงานและหนึ่งคิดว่าคงหนึ่งคงไม่มาเก็บนะคะ เพราะว่าช่วงที่หนึ่งเลิกงานนะคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตรงข้ามกันเดี๋ยวดึงลงมาให้ดูนะคะอ้าวลอยไปแล้ว แล้วก็ตอนตอนที่หนึ่งเลิกงานน่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นก่อสร้างเขาจะวิ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับตึกข้างๆนี้แหละค่ะดึงลงมาให้ดูอีกรอบนะคะ ว่าดอกเขากำลังสวยแค่ไหน ก็น่ากินแล้วก็น่าเก็บมาก แต่ว่าหนึ่งกำลังจะไปทำงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นใจกลางทาวน์หนึ่งคงไม่ไม่ไม่มาเก็บค่ะ ก็คือไม่กล้ามาเก็บนะคะ กลัวตำรวจจับ ต้นใหญ่มากแล้วค่ะ แล้วต้นนี้มีนกอยู่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์เสียงก็จะดังนิดนึง แล้วก็ช่วงบ่ายๆตอนที่หนึ่งเลิกงานคนก็จะเยอะหนึ่งคงไม่มาเก็บอะค่ะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่งกลัวตำรวจจับ หนึ่งอยากรู้ว่าดอกเขาบานมากแค่ไหน <laughs> หนึ่งก็เลยแวะมาดูอีกที ตอนนี้ดอกเขาบานเต็มต้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าเหมือนกันที่หนึ่งกำลังจะไปทำงานหนึ่งอยากรู้ว่าเวลาดอกเขาบานเต็มที่เป็นแบบไหน ก็พอบานแล้วหนึ่งก็มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าหนึ่งก็ไม่ได้เก็บอยู่ดีแหละ เพราะว่าหนึ่งจะไปทำงานด้วย แล้วก็ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วก็คนค่อนข้างเยอะตรงนี้นะคะ อยู่ตรงใจกลางทาวน์เลย ตรงนี้เป็นโคนที่ทรานสปอร์ตนะคะ แล้วก็ข้างหลังต้นดอกแคฝรั่งนะคะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆที่หนึ่งเคยเอามาลงแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งดึงลงมาให้ดูนะคะว่าดอกเขาสวยไหม อุ้ยน่ะ ไปแล้วบินไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกิ่งใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกิ่งต่ำๆแล้วกัน อันนี้ค่อนข้างสูงนะคะ ดอกเขาบานแล้วก็สวยค่ะ แล้วก็น่ากินด้วย น่าเก็บมากเลยพอดอกบานน่ะ แต่ก็ไม่ได้เก็บอยู่ดีนะคะ เพราะว่ากำลังจะไปทำงานอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้เป็นใจกลางทาวน์หนึ่งคงไม่กล้ามาเก็บหรอกค่ะ <laughs> อย่างที่บอกก็กลัวตำรวจจับ ขาวๆอวบๆดอกใหญ่ด้วย แต่ก็เก็บไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยว ตอนเลิกงานเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูอีกสามต้นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งนั่งรถผ่านมาแล้วหนึ่งเห็นแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูเจ้าสามต้นนั้นนะคะ เลิกงานแล้วเดี๋ยวหนึ่งเอาเจ้าสามต้นมาให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนไปดูกันนะคะ ดกมาก แล้วอยู่ตรงใจกลางถนนเลยอ่ะ ดูดอกมันอ่ะ หนึ่งอยากเก็บนะ แต่หนึ่งเอาไม่ถึง <laughs> มันสูงมาก มีสามต้น มี มีสามต้นนะคะ นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง แล้วก็ต้นนี้ต้นที่สาม มีสามต้นอ่ะ แต่ในใจกลางทาวอ่ะมีอยู่ต้นเดียว แล้วก็ดกต้น สามต้นนี้ก็ดกเหมือนกัน แล้วหนึ่งก็เก็บไม่ถึงด้วย อยากเก็บมากเลยตรงเนี้ย คนไม่มีมีแต่รถ แต่หนึ่งเก็บไม่ถึงจริงๆ สูงมาก ดูน่ะ ออกขาวเต็มเลย ต้นตอนเช้าอ่ะมันจะมีในสวนที่เป็นเตี้ยๆ แต่ว่าหนึ่งกำลังไปทำงานแล้วมันอยู่ใจกลางเท้า แล้วก็เมื่อกี้หนึ่งเลิกงานมาก็มันมีก่อสร้างอยู่ตรงนั้นไง หนึ่งก็เลย ไม่แวะเข้าไป เพราะว่าหนึ่งเห็นเจ้าสามต้นนี้ตอนที่หนึ่งนั่งรถมา เอ้ยนั่งรถไปทำงานนะคะ แล้วก็ เนี่ยมีแต่พวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าหนึ่งเก็บไม่ถึง ดูว่าทำไมถึงเก็บไม่ถึง เดี๋ยวมีจักรยานมา ดูว่าดูตรงนี้มันเป็นบันได ตรงนี้เป็นบันไดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเก็บไม่ถึงจริงๆ มันสูงมากเลยอ่ะ สูงมากๆ หาหาไม้มาเกาะก็เกาะไม่ถึง ไม่มีไม้มาเกาะด้วย ดูอ่ะ ถ้าได้แค่กิ่งเดียวนะตำน้ำพริก <laughs> ตำน้ำพริกกะปิอร่อยเลยอ่ะ แล้วมันอยู่สูงมากๆเลยอ่ะ แล้วแต่ละกิ่งเนี่ยมันสงสัยมันกลัวหนึ่งเก็บแน่ๆเลย มันอยู่สูงมากๆ แล้วตรงเนี้ยน่าเก็บมากเลยเนี่ย เนี่ย ถ้าได้แค่พวงเดียวเนี่ยพอเลย <laughs> โอ้ย มันอยู่สูงจริงๆ ก็หนึ่งก็พามาดูนะคะ ไม่ได้พามาเก็บดอกแคฝรั่งนะคะ จริงๆหนึ่งอยากเก็บแหละ แต่ว่าหนึ่งเก็บไม่ถึง เก็บไม่ถึงจริงๆ เพราะว่ามันสูงมาก แล้วก็ดอกขาวเต็มเลย เดี๋ยวหนึ่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวหนึ่งถอยหลัง เนี่ยสามต้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งซูมให้ดูว่าดอกขนาดไหน ดูว่าแต่ละพวงอ่ะ มันน่ากินจริงๆเลย มันน่าตำน้ำพริกจังเลย ก็ไหนๆก็เก็บไม่ได้แล้ว ก็กลับบ้านกันนะคะ รถบัสก็ไปแล้วนั่นไง รถบัสหนึ่งไปแล้ว หนึ่งได้เดินกลับบ้านอีกแล้ววันนี้ สะออน เขาเรียกว่าสะออนไหมเห็น เยอะเกินแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เก็บไม่ได้ เพราะว่าต้นสูงมากก็คลิปนี้หนึ่งก็เอาดอกแคฝรั่งมาฝากนะคะ ดอกแคที่อยู่บนยอดนู่น แล้วเราเก็บไม่ได้ ก็คลิปนี้หนึ่งก็เอาดอกแคฝรั่งมาฝาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายบาย ใครก็ได้มาช่วยหนึ่งปีนเก็บดอกแคหน่อย บายบาย ตรงนี้ไม่ได้มีแค่ดอกแคนะคะ มีสะเดาด้วย <laughs> ต้นใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้น สรุปแล้วหนึ่งเก็บอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ ด้วย <laughs> สะเดาก็ต้นใหญ่ต้นโตจริงๆ ยังเก็บไม่ได้สักอย่างเลย ดอกแคก็เก็บไม่ได้ สะเดาก็เก็บไม่ได้ ปั๊กกลับบ้านกัน คลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้นะคะ ดอกแคฝรั่งกับสะเดาฝรั่งเก็บไม่ได้เลยค่ะ อยู่สูงมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย